อ่า
โอเคนะฮะ ก็ขอสวัสดีชาว
เออ
โอ้ย
โซเชียลแคมนะฮะ วันนี้
อืมใช่ครับผมแค่อยากบอกรัก
อุ้ย
เซลมอนนะฮะใน
ผัว
part ที่เท่าไหร่กันแล้ว
โอเคครับ อยู่ผมนายซีโร่นะ วันนี้อยู่ใน Pixelmon part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผม
นะใน part
ของผมก็อยู่ part
โอ้นาน
ที่สิบเอ็ดเนี่ย
สิบนะฮะ
จริง
โอเค ดำเนินมาถึง part นี้แล้วนะโอ้เราได้โปเกมอนอะไรกันบ้างครับ
โอ้เยอะครับเยอะ
โอ้
รายงานรายงานในตัวอะไรกันบ้าง
ผมไม่อยากจะพูดนะมันเยอะมาก
ได้โอ้ยผมผมไปฝากเอง
อ่ะเอาเอาเอาของ Kutcha ก่อน
นะมีโปเกมอนอะไรบ้างครับ ก็มีแอมโบไลจูฟิลโลโพนิต้าแชมเมล
อ่า โชว์โชว์โชว์แต่ละตัวเร็ว
แล้วก็ตัวบ้าอะไรไม่รู้ผมคล้ายๆหอยทากเอาไปคล้ายๆหอยทาก
โชว์โชว์
นี่ผมก็ได้ไอ้นี่วิวัฒนาการมาครับเนี่ยโหตัวเดียวเลย
เฮ้ยผม
ที่หนึ่งในใจคุณเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขี่อ้าว
นะ ตัวนี้นี่เป็นตัวหนึ่งในใจผมนะฮะ
คุณตัดไปแล้วเหรอ
อ่าลองขี่ดิ
อย่าขี่อย่าขี่หรือขี่หลัง
นี่อะไรวะ
<laughs> ขี่หลังมังกรเนี่ยอ๋อ
บอบอไม่ไม่ได้ไม่ได้
ได้
โอเคเดี๋ยวผม
บอบอ
เฮ้ยใคร
ไปเอาเนื้อกัน
ใครอยากจะขี่ตัวนี้ผมมั่ง
ฮะไหนขี่ก็ซิล่าโอ้โหแม่ง
ไปเอาเนื้อเนื้อเนื้อ
โอ้ยโอ้โหงูยักษ์
โอ้โห
มันแลมันแลดูใหญ่ไม่รู้ว่า
มัน มันรู้บ้านเลยเนี่ย
ผม
เครียดเลย
นี่ไงปลา
ผมได้ทำการศึกษามาใหม่แล้ว ผมคิดว่าควรจะเก็บปิกาจูไว้ในตัวผม
นี่นะผมทำให้ผมรู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเวลามัน
แล้วก็ควรจะนำไอ้เหี้ยตัวนี้ใส่เข้าไปแม่งไม่ช่วยอะไรเลย
เวลามันเวลขึ้นเนี่ยผมจะสามารถกลายเป็น Flygon ได้ครับผม
เอาไว้ฉีดยุงใช่ไหม
ครับยอด มันไฟก้อน
ผมผมจะเอาไอ้นี่เอาไว้
เออ
เอาให้ตัวอะไรวิ่งผ่าน ไปเอาแครอทมากินดีกว่า
ครับผม
การตีก็ยังลำบากเหมือนเดิมนะ ไม่ต้องสงสัย
แครอทดีมีประโยชน์
ครับผม
ไม่มีการคืบหน้าเลยนะการตี
ผมหิวป่ะนึงผมขอคาบอะไรกินก่อน
เหล็กสก้อนตอนนี้เรายังไม่มีเลยฮะ
ผมจะพยายามอัพตัวนี้ให้มันถึงเวลสี่สิบนะผมบอกว่าจะได้กลายเป็น Flygon นะฮะ
เอาไว้ฉีดยุงใช่ไหม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะฉีดนะมึงครับไอ้เดี๋ยวกูจะฉีด
ยังไม่จบ
เดี๋ยวขอเก็บ
โอเคมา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 
รอบนี้เราเล่นกันหลายหน่อย
วางวางของแล้วครับผม
เจอเจอ
จากว่ามุกมุกไม่มีจะเล่นนะฮะ
ครับผมเล่นมุกเล่นมุกเดิมก็จะคีย์แล้ว
นะโอเค เก็บของแป๊บ โอเคเดี๋ยวรอบนี้เราจะไปล่าหาไบกอนกัน
โอ้ย
มามามาพวกมาเวลสิบเอ็ดอะเจอกันหน่อย เจอกันหน่อย
เออ
เอาเอ้ย
พวกมา
นะ
เรา
no effect
เจอกันเลย
ก็จะ
แม่งยังวิ่งไม่ได้เลยว่ะ หิวข้าวเหลือเกิน
ตี
ชุบ
ตีมามามาตีอีกรอบหนึ่ง
เอ้า มันเล่นใบ skill กันอยู่
ต้อง
มา
ครับเล่นใบ skill
ทำการ ชุบ
มา
แหมหาตัว
โอ้ย
ตีอีกรอบ
ที่
เฮ้ยเฮีย
หนึ่ง
เราพอ
จะตายแล้ว
มา
ได้
โอ้โหเจอยาโย ยาโย
เฮ้ยเดี๋ยว
ยาโย
เป็นอาหารญี่ปุ่นนะฮะ
ยาโย
เอา
ทุย
เอาโพนิต้ามาช่วยนะผม
ใจ
ตีตีตีเข้าไปตีเข้าไป
เออ เออ
หัวเข้าไปอ๋อเรียบร้อย
ชุบ ตัวนี้แม่
ดาวเอาเฮียหลบได้อุ้ย
เดี๋ยวลองใช้นกสู้ดูเผื่อนกเราจะสู้ได้เฮ้ย
ไฟสปินแต่มันลุก เฮียตายเลย
อัพเกรดก่อนดีกว่าอ่า ทาแม่งใส่ไป
เดี๋ยวเราต้องไปชุบชีวิตพวกนั้นก่อนนะสองตัวนะ
ใส่
รู้สึกว่าจะอนาถสุดตายแบบว่าพุงฟิงมาก
ตายเลย สุดยอด
พุงฟิงนี่ถึงแมว
อ่าท่านี้
เอ่อ
อืม
นี้เก็บอันนี้เก็บอันนี้เก็บเก็บเก็บ
เน่เสยเสย เสยแม่ง
แล้วก็นี้เก็บ
เสย
ในแจ็คเกิล
ลองท่า
โอเคเราจะมาชุบชีวิตกัน
ท่าเลีย
ปะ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 
ท่าเลียสู้อะไรได้
เฮ้ยยังวิ่งไม่ได้เลย
ไม่ท่านี้แรง โอ้โห
ยังคงเพิ่มเลือดกันอยู่นะฮะตอนนี้
นี่ก็ไม่มี นี่ก็ยังไม่มี
โอเค
ยอด
เผาแม่มเลยแล้วกัน
มา ลุยเลย
เนี่ย
อ้าวพลาดชิบหายแล้ว
นี่ครับ
ไอตัวอะไรวะเนี่ย
เอาทีมูฟอ้าว
ไอตัวนี้อัพเวลก่อน
แตก
เฮ้ยมันพีเจียนใช่ป่ะไม่ใช่ไกลๆมันคิดว่าพีเจียนสู้ไป
มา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 
แหม
ดูกับว่ายี่สิบ
สู้ไป
น่าจะรอด
สู้
เฮ้ยได้ยังวะโอเคได้มา
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองตัวแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
ที่
ว่า
เออเดี๋ยวก่อนครับ คือ เวลาจะใส่ท่านี่ขอถามอีกครั้งหนึ่งเถอะ กดที่ท่าที่เราจะลบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กดไปหนึ่ง
แล้วมันก็จะเข้าไปแทนที่ท่าที่คุณต้องการใส่
เสร็จแล้วมันดูวัน replace
โอเคตีเข้าไป
นี่ผมผมได้ความรู้มาใหม่คือเราสามารถเปลี่ยนชื่อโปเกมอนได้นะ
ตีเข้า ไป
ฮะจริงเหรอ
ใช่ใช่คุณคุณกด E นะ Kutcha
กดนะกด E
กดกด E แล้วคุณลองคุณจะเปลี่ยนชื่อตัวไหนคุณก็คลิกขวาที่ตัวโปเกมอนตัวนั้นน่ะ
ครับผม
แล้วก็กดที่ move
move
มูฟ
อ่า
นะกด move แล้วก็เห็นเห็นตรงชื่อป่ะมันจะมีตัว R ข้างบนชื่อใช่ป่ะ
ตัว R
อืม
เออครับผม
อยู่บนชื่อ
แล้วกดเข้าไปครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลย
ชื่อหมาวัดบ้านกู
นั่นแหละพิมพ์ได้ภาษาไทยก็พิมพ์ได้
cancel ไป
เฮ้ยไม่
ได้ได้
จึ๊บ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 
ชื่ออ้วนละกันชื่ออ้วนละโอ้ไม่เอาไม่เอาชื่อ
เก็บเก็บ
ซึ่งผม
ชื่อเดิมครับดีละ
ซึ่งผมจะเปลี่ยนจากชื่ออ่าเป็นอ่าไอโตโต้ของผมนี่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยชื่อโตโต้
เนี่ย ชื่ออ้วนแล้วเนี่ย
โตโต้
โตโต้
โต
ชื่อโตโต้
โต
ชื่อโตโต้
แม่งทำไมภาษาไทยในโปเกมอนมันดูแลเหี้ยจังเลยครับ
นั่นแหละฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โต
เก็บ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 
กูเปลี่ยนชื่อละ
โต เอ้โตโต้
เก็บ ชึบชึบ
ไม่เอาดีกว่าครับเราต้องใช้ชื่อภาษาไทยโต
จึ๊บ
โต
โอ้โหโต้ภาษาไทยเลยเนี่ยนะ
จึ๊บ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 
ชุดเครื่องนอน
โอเคเดี๋ยวผมต้อง
จึ๊บเก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยไม่ได้ดิเราต้องเปลี่ยนชื่อ
อืม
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 มีเปลี่ยนชื่อเลย
เฮ้ยชุดเครื่องนอน
ชุดเครื่องนอนโตโต้
เครื่องนอน what the hell
ชุด
<laughs>
ถูกทุกแบบเลยที่เครื่องนอนโตโต้
เครื่องนอน
rename แน่ชุดเครื่องนอนโตโต้ผมมาแล้ว
ชึบชึบเราปลูกอันนี้กันสักหน่อย
แม่ง มีการไปโฆษณาให้เขาด้วยนะ
เฮ้ย
นี่นี่ผมเอาดีไว้ในกล่องแล้วกัน
นี่นี่ Kutcha Kutcha ชาดูชื่อผม
เดี๋ยวแป๊บนึงผมกำลังตบ
หนึ่ง หนึ่งสอง
ตบเด็กน้อยอยู่
นี่ผมกำลังเอาพวก
อืม
เหี้ยอะไรวะ
ของไว้ในกล่องก็แล้วกัน
เฮ้ยพัฒนาบ้านหน่อย
นี่นะ
นะ
นี่
โอเค
เฮ้ย
นี่ Kutcha
ฮะ
หันหลังมาเดี๋ยว
นี่เอาไปเอาไปเอาไป
แป๊บนึงฮะผมโดนในตัวนี้ตบอยู่นี่
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยนี่เก็บของเก็บของ
ได้แล้วครับ
ครับ
กูครูทำไรครู
ผมกำลังดูสัตว์เลี้ยงผมอยู่เป็นไง
ได้ครับอ่า
อ๋อใช้ได้ใช้ได้
อืม
มาสู้กัน สู้กันกับตัวเล็ก
มาสู้กัน
เฮ้ยลง
ๆนี่ไง นี่ไงมาสู้กันใกล้ๆเมือง
ก็
มัสลาทาว
เราก็จะจะหาวิธีครับนะครับผม ออสตาบอลเลเวล
เรื่องโตโต้ส่งไปก็
เฮ้ยเดี๋ยวครับ คือใครเอาโกโก้มาปลูกไว้ตรงนี้
ผมผมผมเอาไว้ทำอาหารไอ้ทำอะไรกิน
โกโก้
ฟาดไปฟาดไป
อืม
อืม
ฟาด
สีดำสีเหลือง
ฟาดเข้าไป นี่ชุดที่เราโตโต้ชนะครับ
เครื่องนอนโตโต้เลยนะ
ปิกาจูมาสู้กัน
สีดำก็
ปิกาจู
แป้งแป้ง
ไม่เดี๋ยว
ต้องใช้ตัวนี้
แป้งมันลูกเอา
เนียด
ไอ้ที่
เนียดมาสู้กัน
ตายไม่เข้า
มันดีๆนะมันจะเป็นอันเดียว
เออนั่น ตีมา
แตกต่าง
ตีมา
โอ้โหไม่
แต่มันไม่มีแล้ว
ตีมาเออตี
ตายอะเอมเบอร์
ไม่ได้
เข้ามา
รสชาติค่อนข้างจะ
ตีเข้ามา
อร่อย
คิดเข้าใส่มันคิดเข้าใส่มันอีกลูก
ราคามันก็จะเป็นอันเดียว
โอ้ยชิบหายแล้ว
กลับก่อนกลับก่อน
มาเนียดเนียดมา
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน
ออสตาบอลออกอันนี้อันเดียว
จึ๊บ
นี่ก็เป็นสองอัน
โอ้โห
ไฟมันลุก
นี่เป็นสองอัน
สู้ไม่ไหวแน่นอน
นี่
โอเค
เอาเฮ้ย
เป็นสอง
ปิกาจูว่ะปิกาจู
ชิบหายแล้ว
อัน
โอเค
ปิกาจูปิกาจู
นี่เป็น
ได้ครับผม
ปิกาจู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 
สาม
รอไปต่อไป
ชึบ ฟาสบอล
สู้กัน
ค่อยนี่สักเท่าไหร่
ปิกาจู
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
ปิกาจูมาสู้กัน
ทำบอล
โอ้
เดี๋ยวพัก
เฮ้ยเอ้ย
ตอน
เราจะลองไปสำรวจตัว
สีเขียวเข้มกับสีโอเค
พอตรง
เอื้อจะตายแล้วโอ้โห
อะไร
สีเขียวเข้มนะฮะ
เฮ้ยยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่
ไม่เคยไปเหมือนกัน นะ
สีเขียวไม่ใช่เข้มหรอก
พอได้อยู่พอได้อยู่
ไม่มีมี
อีกแค่นิดเดียว
มีเอ่อไม่มี
แค่นิดเดียวโอ้โดนไปดอกหนึ่ง
เอา ไปก็ไฟ เอาเลยเนี่ย
ไม่ได้
ลอง
ตรงนี้
แล้ว
ท่าใหม่
รู้สึกจะไม่มีถ้ำไม่
อ้าว
นี่เลยมาบินโฉบ
ไม่มี ไม่มีเอ่อ
บินโฉบในที่ราบ
เฮ้ย
ว่าถ่านนะครับ
เขาก็ตัวเก่านี่เราตกใจ
เราต้องลงไปด้านล่างเอ้ยตรงนี้ถ่านไม่มี
บินโฉบในที่ราบ
นี่
มา
ล่าง
ลุยกันต่อนี่จับปลา
ชึบชึบ
ครับ
ชึบชึบ
จับปล
มอนแถว
ไม่
า
นี้ครับมีอะไรบ้าง
เอ้ย อย่าจะโอเคครับ
นี่มีอะไรหรือเปล่า
ชาวบอกอยากจะ
อืมต้องโฉบปลาปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
เอาอะ เอาพ่นไฟสมันลูกพ่นไฟสมันอ้าว
พ่นไฟ
หลุด
พ่นไฟ what the hell
เฮ้ย อะไร
อาชาอยากอมเหรอ
บวกเหรอ
มันบ้าแล้วพ่นไฟ
เราเราจะบวกใช่ไหม อืมอุ้ยเวล
เดี๋ยวไฟ
สู้ดีครับ
เฮ้ยเจอเจอคนแล้วเจอคนแล้ว
มอนแห่งความมืดอะสู้ไป
เจอปิรันย่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ตบแม่งตาย
อืมอืมอืม
โอ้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  no no
โอเค
คิวแม่ม
บินไปบินไปบินไป
ตีปิรันย่าทีนึง
ไอ
แม่งเอา
เยอะพี่เยอะดู
โยนไปใส่มันเออนั่นแหละ
แอก
เยี่ยม
แอก
แล้ว
จากการมันจากการมันตี
แยก
โอ้โหแม่งบินบินผลึกบินพงางเลยบินพงางไปโจมตีไปโจมตีไปเออนั่นแหละ
เกมอนไม่ค่อยเลย
คิด
เฮ้ยเจอเลข
บินโฉบมันอีกรอบเก็บแต้มเรียบร้อย
เฮ้ย
เราต้องให้ได้เวลสี่สิบให้ไวเดี๋ยวนี้เลยปั๊บ
ชุบ
นะฮะ
ชุบ
เออผมเจอตัวหมีสีชมพูด้วยครับผม
โอ้โหแม่งบิน อ๋อบินไปบินมาอยู่ผมตอนนี้
เนี่ย
ใช่
ปาก
เฮ้ยเจอตัวอะไรเนี่ยเก่งเปล่าวะเวลสามสิบลองสู้หน่อย
เฮ้ย
ปาก
แม่งชานี้ใส่เข้าไป
พ่นไฟสมันลุก
โอเค
ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่า
หาเหล็กไม่เจอเอ้ยมาหา
อ่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
โมพีสมัน
เหล็กตรง
เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่า
คนใส่
รอบอไม่ดี
ครับ จึ๊บนั่นแหละ
ด้านล่าง
มีมอนอะไรอีกไหมมีมอนอะไรอีกไหมมีมาเยอะเลย
แล้วตัวอะไร
อุ้ยอุ้ย
มาเลยมาเลย
จะเอา
ตัวอะไรอ่ะ
ปึ๊บ
จะเอาอืม อ่ะ
ไม่มีเลยเว้ย
อันนี้ยังไม่เคยมาเราต้องมาบุกเบิก
อะไรวะ
โคนิต้าเตะมันลูกเท
ตัวอะไรไม่รู้ครับ
เบิก
คดาวมัน นี่เนี่ย
อ๋อตัวนี้ คิว
เจอโปเกมอนความมืดว่ะ
อืม
โปเกมอนความมืด
มันเป็นลูกตาตามันแบบไง
เอ้ยผมเจอแล้วเจอเจอตัวหมีอ้วน
หมีอ้วน
นี่ก็
เอ้ยนี่เหรอหมีอ้วน
ได้ อีก
ใช่ผมจะสู้กับมันได้หน่อย
ตัวอะไรเนี่ยสู้หน่อยดิ
พ่นไฟแต่มันก่อนบุชอ้าว
มีมีมี
นี่ไป
มี
เฮ้ยเอ็มโบกูตายครับเอ็มโบ
ชึบ เฮ้ยท่าไอ้ไอ้นี่
ยาโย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 
ได้ครับท่า
ยาโยยาโยยาโย
เตะ ชึบชึบ
มาสู้กันมาสู้กัน
แหละ ดิกไซ
มาสู้กัน สู้กัน
ไหนลองไปสิ
สู้กันมากับคือปีกแล้วมา
นั่นแหละพาดิกไซไปครับ
นี่ไงบินลงน้ำแล้วก็ยังสู้กันต่อยังมีใจอยู่
ไปครับ
ชึบชึบชึบ
ไปครับ
ยังสู้ไหว
นั่นแหละ
ตัว
ไปขึ้นไปขึ้นไป
ยังไหวเออยังไหวเออ
เตะมันลุก
ขึ้นไป
แค่นี้ไม่เท่าไหร่ก็มาเอก
เอ้ย
ขึ้นไป
เดย์
อุ้ยอุ้ย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ยังไหวเออยังไหวเออ
ไม่เตะกูโหดวะ
รออะไรเข้ามาเดย์
เอาไว้เพี้ยพลาดชิบหายแล้วเอ้ย
ยังไหวเออยังไหวเออ
จะเอามาลุก อ่ะ
<laughs> นี่ครูรอ
ไป
ตีตีตีมันตี
อ้าวทางตัน
ตีเข้าไปนั่นแหละ เอพีตั้งยี่สิบ
โคตรดาร์กเลยมันดาร์ก
ตีโอ้ยเช็ดเด้ท่าอย่าง
คุ้มจะคุ้ม
โคตรดาร์กมันพี
เถื่อน
จึ๊บ
สุบขี้แตก
จึ๊บ
จับตูดมันจับตูดมันเออ
โปเกมอนสู้ไปปิกาจูกูเวลสามสี่กูไปแล้ว
ยาโยยาโยอีกตัวนึง จับแม่งจับแม่ง
สู้สู้หน่อยสู้หน่อย
ฆ่าแม่ง
เดี๋ยวนะขึ้นอะไรโอเคขึ้นทางนี้ฮะ
มามามาทางนี้ทางนี้
เดอะโบอ่ะ
ต่อตูดต่อตูด
เนี่ย
ตูด
ดอกเดียวกูล่วงเลย
ต่อ ต่อ
อืม
คชาคชามีเหล็กป่ะ
ตูด
เหล็กผม ผมไม่มีอะฮะ
ต่อตูด
อ๋อ
ผม
ประชา
เออ
มีแต่
มีเด็ก
ผม
ไอ้ถาดเหล็กเลยอะ
ผมมีสิบเอ็ดอ่ะ
ประชามีเด็กเหรอ
ปลาปลาปลาต้องตอดปลาด้วย
เหล็กดีเหล็ก
คุณมีอะไรนะถัดเหล็กอะไรที่ทุบเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับผมที่ไม่ที่ที่คราฟเฉยๆยังผมยังไม่ได้ทุบ
ตอดปลา โอ้ได้เนื้อปลาเว้ย
อุ้ยเหี้ย
อ๋อ
ตอดปลาได้เนื้อปลา
อืม
นั่นแหละ
ตอดปลาด้วยเนื้อปลา
อืม
ตอดห่านได้เนื้อห่านด้วยเนี่ย
ลองดูดีมีห่านไหม
มีโปรตีนในเนื้อปลานะครับ
ห่านบินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
อาจจะมีห่านอยู่ก็เป็นได้
ชึบชึบชึบขึ้นไปครับ
นี่ โอเคมา
ชึบ ชึบ
ยังขี่ไม่ได้
ลุยกันต่อ
เก็บไว้
ต่อเข้าไปเออ
อู้ชาติดิก
ตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น ใจเย็นน้องชาย
สิบหกกันเนี่ย
เดี๋ยวอัพเลย
ไป
สโตนโอเค
ดาร์ก
ยุบ
ดาร์กนี่
อัพเวล
จะเป็นอะไร นี้เก็บไว้ดีกว่า
แต่มันลูกดิกเลย
โอ้
อ้าว
นั่นแหละดิกใส่เข้าไปเฮ้ยได้ดวงตาเอนเดอร์เก็บเปล่า
เฮ้ย
โดตาเอนเดอร์
ลงไทยเด้อเก็บไว้เก็บไว้เก็บ
ใช่ใช่
ดิกแต่มันดิก
ไว้เก็บไว้
นั่นแหละเฮ้ยอีกตัวนึงอะมันต้อง drop ดวงตาแน่นอนเอามานี่ดวงตาเก็บไว้เผื่อเราจะทำประตูไปนรก
อ้อหลุม อ่า เป็นไง
ตัวเป็นนรก
ดิกแต่มันอีกลูก
เออเพื่อมันจะมีอะไรก็ได้นะ
ใช่ใช่
มีอะไรก็ได้
ขุดหลุมขุดหลุมอ่ะเฟลนี่
เก็บไว้
โอเค
น่าจะมี
นี่ไง
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้
มาลุยกันเลยหนู
มันลุยกันเลยหนู
ลุยกันเลยหนู
เจออะไรเนี่ย
มาเลย
ฮูเตอร์ฮิวเตอร์อะอะไรช่างแม่ง
บวกเหรอจะบวกเหรอ จะบวกใช่ไหม
ตีอย่างเดียว
จะบวกเหรอ
เฮ้ยหิวอ่ะกินปลาแป๊บ
จะบวก
อย่างเดียวพอ
จะบวกอ่ะมา
อย่างเดียวพอ
ดอกสุดท้ายเออช่วงช่วงชิงชัย
แย่ นั่นแหละ
อ้าว
ชึบโอเค
เข้าไป
ไหนอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องนี่แล้ว
เฮ้ยอาดิกไม่ได้เหรอ
วางระเบิดไปแล้ว
หนึ่ง
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้ต้องตำตำหมาก
ครับ
คิว
เข้าไป
เอาชิบหาย
คิว
ขุดหลุมอยู่ขุด
ให้
คิว
หลุมอยู่เอาเฟล
เจอตัว เจอตัวลอยลอยวะตัวลอยลอยตัวลอยลอยตัวลอยลอย
ลันแล้วไม่ไหว
คิวอุ้ยยังมีอีกเหรอ
น่ารักน่ารักจริง
player เหรอเป็น player เหรอฮะ
ทำอะไรไม่ได้เว้ย
ๆตัวนี้
ไปไป
มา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 
โอ้ยจังหวะนี้
player ใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆตัวผมไว้อปิอโอ้โห
นั่นแหละ ใส่เข้าไป
คิว
อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
โอเค
อ่ะ
สู้อยู่สู้อยู่
shoulder
และ
สู้อยู่
อะไรนะอะไรนะ
ยัด
อะไร
สู้อยู่
อืม
มาทำไม
สู้อยู่
นั่นแหละ
มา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 
มาทำไม
ยอด
โอ้โอ้โอ้
มาเลย
มาทำไมมาทำไมเดี๋ยวเดี๋ยว
มาทำไมไม่อายบ้านนะอุ้ยอุ้ยเจอนักกล้ามเว้ยนักกล้าม
ไม่ต้องกลับคืน
โอเค
นักกล้ามนักกล้าม
มา
โอ้เอฟเฟกต์ชิบหายละ
นักกล้ามมาเลยนักกล้ามอ่ะ
ตัวอะไร
เอาชิบหายแล้วไม่มีแล้วเหรอ
เจอนักเพาะกล้ามไปฮะ
อีกแม่ง
เฮ้ยไม่มีอ่ะ
นี่ไงเพาะไป
นี่ก็ไม่มี
เข้าไป
โอ้โหโดนนักเพาะกล้ามฆ่าไม่ได้
คิวเลยครับตอนนี้
ไม่ได้แล้วต้องไม่ไหว
คิวเลย
ชนไปแล้วทีหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวผมจะลองบินไปที่อื่นดูครับผม
อีกทีหนึ่ง คิว
ชึบโยนไป
คิว
ท่าเดียวพอ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วตัวใหญ่ตัว
โอ
เฮ้ยเดี๋
้
ใหญ่ตัวใหญ่
ยวเดี๋ยวผมเจอจิ้งจอกเก้าหาง
แหละ
อยู่แถวบ้านกู
มาแล้ว นี่ไง
คิว
มาเลย
อ๋อจิ้งจอกไอ้นี่ผมไล่ฆ่า
ใช่ป่าวะ
อุ้ยแม่ง
มันมัน drop ดวงตา Ender
เฮ้ยจริงเหรอ
ควิดแม่ง
ใช่ใช่
จิ้งจอกเก้าหาง
คิวโอเค
ควิดแม่ง
โหเวลแม่
ไล่ฆ่า
ไปครับ
งเวลยี่สิบห้า
ตายเลยเจอควิด
ตอนนี้เราเลเวลห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเพิ่มไปเรื่อย
ดำ
ทำไมมันแลดูเยอะ
อ่ะ
ๆเฮ้ยโคนมโคนม
โหโคตมอ่ะ
โคนมโคตม
นี่ไงเอา
โคนมโคนม
เฮ้ย
นั่นแหละ ดิกแม่ง
คอมบัตสีมัน
โคนม
เออ
ฆ่าดิกจริงเดียวพอ
เฮ้ยใช่ได้เหมือนเจออะไรบางอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อืม เหี้ย
เฮ้ยยังเถื่อนเนี่ย
จะตายโหงละขวนหน้า
ดีไงสู้ไปดิ
เฮ้ย อ้าว
สู้ไปดิโอ้โหเยเด้ยังเถื่อนตายเลยดอกเดียว
ตายเลยผมก็ตายเลยครับผมก็ตาย
มันน่ะตายครับ
เอา
ไอ้เราคิดว่าจะแน่สู้กูก็ไม่ได้
ตาย
อืมเดี๋ยวดูเถือก
จะดูทั่ว
เดี๋ยวดูถั่วนะมีถั่วแต่ไม่มีถั่ว
อืม
ไม่มีถั่วเลย
นี่พาดนี้ผจญภัยรอบนอกบ้านเดียวเลยไม่ไปบ้านแล้ว
นี่แต่มันนี่
มันมีของไม่
อุ้ย
ผมนี่แม่งอยู่แต่บ้านคลิปคลิปผมไม่อยู่แต่บ้านเดี๋ยวค่อยไปที่อื่นไหม
อุ้ยตก มันมันแลเอ้า แล
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนถั่วมันเอาเยี่ยม
จะเก็ตกันดีกว่า
ลงแม่งไปนมหมดแล้ววะ
ผมยังป่าผมยังหาป่าชื้นไม่เจอเลยเขาบอกมีมิวทูยังไม่ได้ไปเลยมันมี
มีมิวทูเฮ้ยแต่ผมเห็นโคนมไม่เห็นมิวทู
คนมเจอเหรอ
ผมเห็นแต่ปลาดาวปลาดาว
เนี่ยผมโคนมอยู่ข้างนอก
อะไรเนี่ย
ปลาดาวปลาดาว
ดูป่าชื้น
สู้กับปลาดาว
หามาให้ได้ไหนวะ
สู้กับปลาดาวควิดแม่งปลาดาว
คำถามเดียวคือป่าชื้นมันอยู่ตรงไหนครับ
ปลาดาวควิด
ไอ้
โคนมโคนม
แม่งปลาดาว
ได้นมเปล่า
ควิดแม่ง
เย้ได้นมครับผม โคนมก็ต้องได้นมสิ
ไอ้ครับ
เนี่ย
โอเคเราจะมา craft potion กันนะครับผม
ประชาเรียกใครวะ
อืม
คุณไอซ์คุณอยู่ไหน
อ่า
ผมผมอยู่ตรงเนี่ยตรงหิมะ
นี่เป็นเบ็ดนะฮะ
ตรงหิมะเลยเหรอไหนวะ
มาตรงบริเวณหิมะดิจะเจอผมอยู่
ครับอ๋ออันนี้ครับเป็นเบ็ดอ๋อนี่
ผมอยู่ตรงเนี้ยท่ามกลางไอ้นี่เลยเนี่ยท่ามกลางสเก็ต
สเก็ต
เอ่อ
น้ำแข็งอยู่ตอนนี้
ไหนว่า potion
ตรงหิมะนี่มันตรงไหนวะ
ก็ข้างบ้านเราไงคุณก็มาตรงบ้านเราออกบ้านมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมาตรงมาก็เลี้ยว
ควิดแม่ง
ตรงมาก็เลี้ยวซ้ายอีก
ใช่ใช่พอเลี้ยวซ้ายก็ขวา
แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวขวาเจอทางแยกปุ๊บก็เลี้ยวขวาอีก
แล้วก็ตรง
ใช่ใช่
แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเจอทางตัน
อ๋อนี่ไง
ใช่ใช่
ก็ตุ๋ย
แล้วเราก็เดินวนอยู่ตรงนั้นแหละ
จอด ทุย
อืมนะนะ
ทางบอกกุล
potion
สวัสดีพี่ใหญ่ในวงการ
พีอะ
อืม
สวัสดี
potion
สวัสดีพี่ใหญ่ในวงการ
นี่แหละ
คนในภาคนี้มันมีโฮโอป่ะ
เฮ้ย
นมแล้วก็นี่อันนี้ครับไงโอเค
เฮ้ยผมเจอหิมะแล้วเอาแล้วคุณไอซ์คุณอยู่ไหน
ที่ที่
เอออ๋อโอเค smoke every day
เห็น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 นกที่บินอยู่ป่ะ
ฮะ
smoke weed every day
อ๋อผม
นกที่บินอยู่หน้าตัวผมเนี่ย
Every day and
ที่มัน
นั่นเหรอ
suffer live suffer live
ที่มันโดนตี ลอยขึ้นไปเนี่ย เฮ้ยได้เหล็กสองก้อนว่ะคุ้มว่ะ
เฮ้ยคุณคุณคุณฆ่าตัวไหนคุณถึงได้เหล็กเนี่ย
มาเลยมาเลย มาเลย
ผมฆ่าตัวไหนวะ
เอ้
ไอ้ที่มันเป็นไอ้นี่ป่ะไอ้
เออผมผมฆ่าตัวที่มันลอยๆอ่ะเป็นคล้ายๆ
มาเลย
เหล็กอ่ะ
มาเลยมา
ก็
มาเด้มาเด้มาเด้
ไหนวะทำไม
ไหน
มาเด้มาเด้
ผมมองไม่เห็นคุณ
ไม่รู้อ่ะ
เราต้องเอาทรายไปเอ้ยต้องหาทรายครับ
มาเด้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นต้นไม้
ได้ไม่ได้ห้ามเต็บ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ตัวที่มันเป็นไอ้เนี่ยป่ะไอ้ตัวที่มันเป็นเอ่อคล้ายๆกับแม่เหล็กวะ
อ้าว
ลอยๆอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเออลอยๆตัวลอยๆอ่ะ
เฮ้ยเจอเจอยาโย
โอเค
ยาโยแม่งตัวบักเป้งไง
เนี่ย Kutcha เห็นผมเปล่าผมอยู่ลอยเนี่ย
ตัวบักเป้ง ยังไม่เห็นเลย
ผมเจอตะไคร่
Kutcha ชาขับมาเรื่อยๆดิขับเหี้ยอะไรล่ะ
ขับมาเรื่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจองูพิษ
บินมาเรื่อยๆไม่ใช่ครับ What the fuck อะ
เนี่ยผมอยู่เนี่ยเหนือเลยเนี่ย
นี่
ที่จริงมันคือยาพิษครับผมเลยนะ
นะคุยาลาไนก้า
เฮีย
โอ้โอ้
เนี่ย Kutcha เจอผมเปล่า
โอ้โห
แป๊บนึงผม
ไม่เข้าเลยเว้ย
ผมเอาแอมโบมาสู้ก่อนนะครับแป๊บนึงผมกำลังไฟ
หนังเหนียวจริง หนังเหนียวจริง
อะไรเนี่ย
เฮ้ยผมเจอป่าชื้นแล้ว Kutcha ผมไม่สนแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
Kutcha
เฮ้ยอย่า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 กระแทกอย่ากระแทกโอ้ย
อ้าว
ไม่รอแล้วไม่รอแล้วไป
โอ้ย
อย่ากระแทก
แล้ว
ไม่ใจร้ายปะ
เจอป่าชื้นแล้ว
อย่ากระแทกอย่ากระแทกฉันอย่ากระแทก
อย่ากระแทกครูอย่ากระแทก
ไม่เอาไม่ดีไม่ดี
เฮ้ยไปด้วย
เนี่ย Kutcha ผมมาทำไปที่สูงสูงไว้อะคุณก็ลองเดินดู
ไม่ดี แค่ตันไฟ
โอเคโอเคเดี๋ยวผม
แล้วกัน
ไป
กำลังตามคนไปครับมันมันติด
เฮ้ยเจอป่าชื้นแล้วว่ะมิวทัวร์อยู่แถวนี้เว้ย
ติดอะไร
มันติดกับหิมะเหรอครับ
ติดใจอ่ะติดใจ
มันติดกับหิมะครับไอเฮ้ย ทำไมชื่อมันขึ้นสีแดงๆคืออะไร
มันใช่ป่าชื้อเหรออันนี้มันชวัมเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บทำไมโปเกมอนมันมีชื่อสีแดงๆขึ้นน่ะ
แสดงว่าฆ่าไม่ได้นะบางตัว
ไม่รู้
ใช่เหรอ
โอ้เราได้ซูเปอร์นี่มานะครับ
ผมเจอโปเกบอลตกตกอยู่ด้วยครับ
เนี่ยเวลเวลหกเก้าอ่ะ
คุณซี
โอ้โหก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับผม
ทำไมอ่ะ
คุณซีครับ
ก็เวลมันสูงกว่า
ครับผม
ผมมองสู้ได้ดิ
คือ โปเกบอลที่มันตกไว้นี่ให้เราใช้อะไรทุบเอาครับ
อ่ะสู้ก็ลองสู้ดู
pickaxe เหรอ
อ๋อกดคลิกขวาครับผม
ฮะโอ้โหได้เลยเหรอ ว้าว
ได้เลยครับ
โปเกมอนเทพเปล่าวะ
ฮิวบอล
เอ๊
ชื่อแดง ชา Kutcha
ของผมได้ฮิวบอลอ่ะ
ครับ
คาชา
เราได้ ครับ potion เรียบร้อยโอ้ดีใจครั้ง
อืม
ชา
แรกในชีวิต
ไหนครับผมมองไม่เห็นคุณครับคุณไอซ์
ผมไม่เนี่ยผมเจอโปเกมอนตัวสีแดงอ่ะ
ให้ผมเจอแก๊งนักมวยเว้ยนัก
ไหน
แกนักมวย
มวยเก่า นักมวยเก่า
เก่าเลยนะ
สอสนิทสิทธิพันธ์ปา
แต่
ตอนนี้หายนี่อยู่
ไหนวะป่า
โคนม
ป่าชื้น
กูเจอโคนมป่ะ
อุ้ยได้
กูสาบินหา
อุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันเป็นสัตว์เทพ
เจอโคนมอ่ะ
อาเทพ
ใช่
เฮ้ยผมเลือกของว่ะมันมีอะไรบ้างเนี่ย
โคนม
moonstone มี metal อะไรไม่รู้สักอย่างคล้ายๆเข็มทิศแล้วก็มีแผ่น
เมทัลมูลเลต
อ๋อ
ดีเมนเตอร์แล้วก็มี water stone
Water Stone ด้วยนะ
แล้วก็มีอะไรเนี่ย
ตอนนี้ผมต้องเก็บเวลตัวไอ้ไฟกับตัวนกนะฮะ
เออใช่ใช่ ผมได้ Thunder Stone กับ
อืมผมเก็บไหนเนี่ยมันมีให้เลือก
เอ่อ Fire Stone
อ๋อมันให้อันนั้นมันให้เอาไว้อัพเวลไม่มันให้เอาไว้อัพเป็นร่างของแต่ละตัวครับผม
ใช่ใช่อัพเป็นล่างครับไอ้ Thunder นี่รู้สึกจะอัพกับปิกาจูกลายเป็นไลชูได้จะไม่สามารถอ่าเลเวลอันนี้ได้
Thunder ผมไม่มีผมเจอแต่ water stone นี่เอาไว้อัพอะไร
น้ำไงน้ำน้ำน้ำพวกธาตุ
ไอ้อัพพวก น้ำไง
สัตว์พวกสัตว์น้ำเหรอ
น้ำอะไร อืม
สัตว์น้ำก็มีโตโต้นี่แหละ
ใช่ใช่
โตโต้
ธาตุน้ำ
ไปเจอแกะเว้ย
น่าใช้ได้เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าผมลงจอดตรง
อ่ะ
เอาเฮ้ย
ลาวามันจะเป็นอะไรบ้างวะ
เอากระร้อนเลยครับ
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าไม่ให้เลือกมันมันได้หมดเลย
เอาใส่ เดี๋ยว
เออ
นี่ไงผมเจอ ผมเจอคนแล้วคนไอ
ไหน
ในป่าดงดิบคุณอะ
ใช่ใช่ใช่เขาใช่อยู่ไหนวะ
อันนี้มันไม่ใช่ป่าดงดิบ
ปลาดิบชื้น
นี่กำกำลังบินบนหัวคุณอะเป็นแมงวันวิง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 
อี อี
เฮ้ยพาผมกลับหน่อยดิ
หาอะไรเรา
อืม
ผมมายังไม่รู้จะถูกเลยแต่ว่าไม่เป็นไรของผมผมมันบินเร็วอยู่แล้วบินเร็ว
อืม
ตอนนี้ผมต้องการโคนมมาก
ลาก่อนไอ
ต้องการโคนม
มอนเซ็นเตอร์ผมเอาโปเกมอนผม
ลาก่อน
ผมต้องจับโคนม
ตายหมดเลย
โอ้ยตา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 ย
มา
ลาก่อนครับไอผมจะไปถึงเร็วกว่าคุณ
ชา ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องสู้ต้องสู้
ครับ ช่วยด้วย
ไอ้หนูสู้ไปถอย
ล้อเล่นล้อ
ใจเปล่า
เรียบร้อย
โปเกมอนกูตาย
เทคดาวเหรอ
ชา
ฮะโปเกมอน
เทคดาว
ตายหมดแล้ว
โหอะไร
เดี๋ยวผมจะให้
อะไรของใครวะนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ขี่โพนี่ผมผมกลับขี่โพนี่ผม โพนี่เอาเฮียแม่งมึงเดินไปตรงๆโอ้โหแม่ง
ผมผมไม่ ขี่
จังหวะนี้ เดินไปแล้วอู้อู้อู้
ชาเห็นใจผมว่ามีสัตว์ดี
มีการทะลุทะลุไม้ทะลุป่าเรารักน้ำและรักป่าอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยผมเจอไอ้เพนกวินด้วยอะ
น้ำรักปลาต้องซากุระ
เออ
เพนกวิน ไม่สู้ไอ้ตัวนี้น่ารักไม่เราจะไม่สู้
เดี๋ยวนะเรา สามารถเดี๋ยวนะลืมแล้วว่าคาบอันนี้คาบยังไงเดี๋ยวนึงครับ
เจอลูกออ
เดี๋ยวลองสู้กับตัวอื่นดิ เอาเชี่ย
ชื่อ
ด้วย
เซสเอ้ยเซตโอเค
เตะหน้าแม่งเลยมาอยู่ใกล้ๆ
คือ
โอ้
โอเคนี่มาทำอะไรได้ครับ
ผมเจอหอยทากยักษ์เว้ย สู้กับคอมพิวเตอร์คุณหน่อย
เอ่อตอนนี้
เทคดาวมาลูก
ตอนนี้เราต้อง
เออ
ต้องคาบเป็น
กูโดนเทคดาว
นี่อะไรเนี่ย
เทคดาวมาอีกลูกเชี่ยสู้
สวัสดีเจ้าปลาน้อย
สู้ไม่ไหว
สวัสดีเจ้าปลาน้อย
เอนเตอร์
แม่งเริ่มมืดแล้ว
ลองดูท่าไม้ตายห้าก่อนเทคดาว
ได้เลยกันเถอะ
เฟรม
เทคดาวตีตูดแม่ง
อะไรมันอีกลูก
แล้วก็เอเทอร์สตาร์
เออ
เทคดาว
อะไรมันอีก เยี่ยม
เอ่อ
เฮ้ยผมขี่โตโต้ได้
ฮะจริงเหรอ
ใช่ใช่
นี่
โตโต้ผมวิ่งโคตรไวเลยเนี่ย
นี่ตีเข้าไปตีเข้าไปตีกวด
โตโต้
กวดแม่งเลย
ไป ทำไมทำไมวิ่งแล้วมันแลดูกระตุก แล้วกูลงไง
สีดำสีเหลือง
ก็เป็นเรื่องปกติ
อ้าวนี่กูเผาผิดใช่ไหมเนี่ย
กระชากระชาถ้าเราจะลงลงไงอะ
ลงเลยฮะ
ก็คลิกกดชิปไงครับ
ใส่แทน
เฮ้ยใครเจอใครใครเจอโคนมบอกผมด้วยนะ
โตโต้ผมขี่ได้แล้วว่ะสุดยอดโตโต้ลูกพ่อ
ทำไมครับ
เจอทุกตัวแดกปลาทุกตัวที่ขวางหน้านี่ตีหน้าเข้าไปทีนึง
ไฟฟ้าช็อตแต่มัน อ้าวโนเอฟเฟกต์เออ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโปเกมอน
โตโต้พากูไปไหนนะมึงอยู่นิ่งไอ้โตโต้ ไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
เอ้ยสู้กันนก
เทคดาวมันลูกแอมโบว้า
เอาเฮ้ย
เอาแล้วนี่ของใครนะหมุนตั้งนานนะมันยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ผมต่อยหมูลูก
อยากเจออยากเจอ
โอเคเดี๋ยวเราทำการคราฟนะครับผม
หายแล้วนกกูตายแล้วกูจะกลับยังไง
อุ้ยอุ้ยเจอเจอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โบดี้ต้ากูก็ตาย
แล้วก็นี้นี้สี่แล้วก็นี่
นี่ไง ฟาดไปทีหนึ่ง มาเลย
โอเค
มาเลย
ชาติกลับบ้านไหมเนี่ย
มาเลย take down เข้าไป take down เข้าไป
นี่ออก
การโจมตีของเรานี่แบบว่าต้องใช้สมาธินะครับในการต่อสู้เอ้ยเจ้า
เฮ้ยใช้สมาธิด้วย
อะเจ้า
ประเด็นคือบ้านกูอยู่ไหนนะครับตอนนี้
เออ
เดินกลับเลย
เดินก้าว
ไหนฆ่าเพื่อนเราเราจะฆ่า
โตโต้ไม่เดินมั่ววะ
<laughs>
เราจะฆ่านายบ้างมา
โอเค
นี่ไง
เดี๋ยวครับโปเกบอลครับ
รู้ว่าเนี่ยมันยากขนาดนี้เนี่ย
เออผมเจอไอ้อะ แม่ง
นี่
ขี่โตโต้กลับบ้านแล้วทางกลับ
จึบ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 
ขึ้นดิลูก
โดนไหนวะพ่อ
ลูก
นี่ไง
ไอ้โต
โอ้
จึบ
ฟูดิกิดังเงะฟูดิกิดังเงะ
เหี้ย ขึ้นดิเอ้า
นี่ไง
ขึ้นทางไหนเนี่ยเอ้า
จึบ จึบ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 
พาตายแล้วค่ะ
พวกนี้เผา หาอะไรวะเนี่ย
ฮะ ไม่ไม่รู้แล้วผมเดินกลับดีกว่าเพราะผมขี่สัตว์ป่านี้กูคงไม่ถึงบ้านเนี่ย
นี่ไง โอ้ย
โตจะพากูตายแล้วโอ้โห
นี่
จึบจึบ
พอเลยกูลง
ฟาดไป
กูลงแล้ว
โอเค
จะไม่ขี่อีกแล้ว
เยี่ยมผมเจอแล้ว
โอเคบอลบอลแล้ว
ไม่ใช่เจอบ้านกูนะ
โหตายไปหลายตัว
ตอนนี้ผมต้องทำการ ขี่เจ้านี้บินขึ้นไปที่เอ่อตรงนู้นครับ
เออเจอหมู่บ้านเอ็น พี ซี แล้วเว้ยพอใจละ
รีบกลับเลยอ่ะ
นี่ไงมาสู้กันสตอม
โอ้ย โอ้มัด what the fuck เดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ย This is smell
มา
เนี่ย
This is smell
ไปบินไปนู่นไปเลย
ใครเป็นอะไรอยู่ตรงนู้นวะ
ผมมาลองบินไปบ้านผม
ทางกลับที่ไหนวะ
อืม
แล้ว
คชาคุณงง
ฮะผมออกมาได้อะเนี่ย
จริง
คุณออกมาได้แต่คุณหลงไงคชา
ครับ
อืม
เทสสแม็กมาลูกบึบ
บินไป ทะยานไปทะยานไปเรื่อย
ไม่แตก
มาเลยเจ้าแมวใหญ่
เจ้าแมวใหญ่
มาสู้กันกับพี่
ตอนนี้ผมต้องการคนวะ
เฮ้ยเปล่า
สเปียร์มันลูก
เจอกันครับ
เออคุณ
สเปียร์มิ้นมันอ้าว
ไป
คุณรู้หรือเปล่าว่าข้างล่างใต้น้ำจะมีเศษเสี้ยวของหินในนี้ด้วยนะ
ไฟเตอร์พัชเชอร์
หินหินน้ำ
อ่ะ
หินบีป่ะ
อ่า
น้ำหินน้ำ
หิน water stone เหรอ
หินน้ำข้างล่าง
เดโบมัน
ใช่ใช่มันจะเป็นเศษเสี้ยวถ้าเกิดครบเก้าอันปุ๊บก็สามารถอันนี้ได้
อ่าโนเอฟเฟก
นี่ผมก็มาทันทับใหญ่ผม
เลยมาเลย
พอพอได้เก้าอันเรามารวบรวมกันแล้วก็จะขอพรจากมังกรได้ใช่ไหม
ไปแค่มันตบหน้ามันลูก โอ้โห
ทุยมันไม่ใช่ลูกแก้วมังกร
ไม่ใช่ดักกันเบา
ผิดเรื่องผิดเรื่องใช่ไหมเนี่ย
ชึบอ่าไป บินไป
อ้าว
ไป
เฮ้ยกูมาบ้านไหนเนี่ย
บ้านใครไม่รู้ว่าบ้าน
ไป
เยี่ยมไอ้ผมถึงบ้านแล้ว
หาโปเกมอน
สุดยอด
แบบ
โอเค จำไว้ว่าพวก
ลงจอดลง
ยาโยนี่มันกลัวพลังงานบางอย่าง
กา
แอลโอ
กา
เค
มา
พัชชา
ครับผม
นี่
ผมโผล่มาอีกมิติหนึ่งแล้วว่ะ
เอาให้ทำไมประเทศมันได้วะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรคุณเดินมาเดี๋ยวมันก็ถึงครับ
เออใช่
บ้านกูอยู่ไหน คำถามเรา
เฮ้ยมันไม่ยอมสู้เลย
ไม่แต่ผมยังออกมาได้เลยฮะไอ้เพราะฉะนั้นคุณมีโตโต้อยู่คุณไม่ต้องกลัวหลง
สู้มา
ไม่กลัวหลง
<laughs>
มันยิ่งทำให้กูหลงไงเนี่ย
อ๋อมัน battle กันอยู่เหรอ ใครชนะใครชนะมาดูกัน
คุณคนมัน แหละ เฮ้ย
นี่ไงตีเข้าไป
no effect ติดลูก
ตีเข้าไปตีเข้าไปตีตีเข้าไปเลยตีเข้าไปเอาตีเข้าไปเออนั่นแหละ
เกิดอาการหลุดของคุณซีโร่ขึ้น
เออเกิดการหลุดคุณเปลี่ยนโปเกมอนแม่งเลย วันนี้
ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบ
ไฟไฟแฟงมาลุกเอ้า
มันกลับบ้านตรงไหนวะ
หาทางกลับบ้านเจอไหมล่ะ
กลับไม่ได
โอ้โห้ เอาแล้วเอาแล้ว
มาเลย
อืม
มาเลยรู้รู้รู้ถิกละรู้ถิกละ
เยียกแขก
บางที skill บาง skill ว่าใช้กับมันไม่ได้
เจอแล้วเจอแล้ว ผมเจอใครปักไฟไว้ตรงนู้นวะ
ผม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 
เจอบ้านแล้วใช่ปะวะ ใช่เถอะนะกูขอร้องใช่เถอะอยากกลับบ้าน
เดี๋ยวกลับบ้าน
อยากกลับบ้าน
หนูอยากกลับบ้านโตโต้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอหนุมาน
พูดแล้วอยากจะร้องไห้
ของครูเปล่า
หนุ
อ้าวหายไปละ
คุณจะขโมยหนุมานผมจะจ่าตาเลยเนี่ย
เดี๋ยว
อืม
แล้วครูอยู่ไหนผมเห็นหนุมานครูแล้ว ครูหายไปเลย
อ๋อมันมันโดนแบบว่าโดน battle นะฮะ battle จากที่ระยะไกลอ่ะ
อืม
อ๋อ ก็เลยวาร์ป
เออกระชาแล้วไอ้โปเกไอ้พิปิกาจูนี่มันใช้หินอะไรอัพนะ
ใช้หินไฟฟ้าฮะ
ยังไม่มีเลยฮะ
สวัสดีครับ Kutcha
ว่าผมกำลัง อุ้ยอาจจะแพ้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไรชูออกมาสู้
ชาถามแล้วเครื่องอัพเครื่องอัพมันอยู่ตรงไหนวะชา
ฮะ
เครื่องอัพมันอยู่ตรงไหนอะ
เครื่องอัพอะไร
แม่งสู้กันมันเลย
เครื่อง จะเอาเอาหินมาผสมกับไอ้นั่นน่ะ
มันดึกดำดีกันใต้น้ำแล้วเนี่ย
เอาเครื่องมาผสมอะไรผม
มันจะอัพไงอะ
อ๋อจะต้องเออคราฟ เอาอุ้ยเฮียมีตัวหนึ่งมาสู้กับผม
ครับ
ฮะอัพไง งง
จะต้องให้มันครบเก้าอันนะครับ
อ่ะ
ต้องให้มันครบเก้าอันนะฮะ
ดึกดำดีกันใต้น้ำแล้วเหรอ
นึกออกปะ
ไม่ไม่นึกไม่ออกว่ะ
ถ้าคุณได้เศษเสี้ยวพวกนั้นมาครบเก้าอันเสร็จแล้วคุณเนี่ยจะได้ รวมกันคราฟแล้วมันจะกลายเป็นหินแล้วมันเอาไว้อัพซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ยังไง
เอาแล้วหินที่ผมได้มาเนี่ยมันไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าคุณจะต้องรวบรวม
ผมมา
เจอเ
ให้ครบเก้าอันนะผม
แล้ว
จอหมีเจอหมีเจอหมี
ใช่ใช่แล้วมันใช้อัพไงอะ
นั่นแหละ